สวัสดีค่ะ เราป้าอ้อมซักอบรีดนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ทางร้านก็จะมาแนะนำสามลักษณะในการเลือกซื้อเตารีดไอน้ำนะคะ ลักษณะแรกนะคะก็คือให้คุณผู้ชมนะคะ เลือกดูที่มีใบรับประกันสินค้าแบบนี้นะคะ ใบรับประกันก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจะใช้เมื่อเวลาเตารีดมีปัญหาแล้วนำเข้าศูนย์นะคะ เราก็จะได้รับการบริการซ่อมฟรีนะคะ และให้เลือกที่มีศูนย์บริการใกล้กับที่พักนะคะ ลักษณะที่สองนะคะก็คือตัวเตารีดนะคะ ก็คือให้มีลักษณะน้ำหนักที่เบานะคะ และหน้าเตารีดเคลือบเทฟลอนนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้การรีดลื่นและง่ายนะคะ ลักษณะที่สามนะคะก็คือแรงดันน้ำนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าบาร์นะคะ ก็จะมีโชว์อยู่ที่หน้ากล่องนะคะ ก็จะระบุไว้ว่าแรงดันกี่บาร์นะคะ ก็คือให้เลือกตามลักษณะการใช้งานนะคะ ก็คือถ้าใช้ในครอบครัวก็ให้เลือกอยู่ที่ สี่ถึงห้า บาร์นะคะ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้านำไปใช้ในธุรกิจซักรีดนะคะ ก็แนะนำให้เลือกแรงดันอยู่ที่ หก บาร์ขึ้นไปนะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะคะ ซึ่งสามลักษณะนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถนำไปเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อเตารีดไอน้ำได้นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอคุณพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวดสวด